สวัสดีค่ะ คลิปนี้มุมเกษตรจะพาเพื่อนๆมาดูยิมโน ยิมโนด่างเดมซีไอด่างนะคะ หรือว่าลูกดกด่างนะคะ ลูกดกตัวนี้เป็นเดมซีไอนะ เป็นตัวที่หน่อเขาหลุดง่ายนะคะ แล้วก็เป็นอีกต้นหนึ่งที่มุมเกษตรไม่ได้ดูแลเขาเลยนะคะ ก็คือเอ่อปลูกเขาแล้วก็ทิ้งเขาไว้เลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้มีคนบ่นนะคะ เห็นมีคนบ่นนะคะว่าเอ่อเดมซีไอด่างเนี่ยหาค่อนข้างยาก ไม่มีใครปล่อยเลยนะคะ มุมเกษตรก็เลยจะมารื้อเปลี่ยนดินนะคะ เพื่อที่จะดูแลเขาเผื่อว่าเราจะมีไปปล่อยให้กับเพื่อนๆบ้างอะไรประมาณนี้เนาะ เพราะว่าที่ผ่านมานี่คือไม่ไม่ค่อยได้สนใจ เพราะว่าเขาเป็นไม้สายเก่านะคะ ทีนี้เราจะมารื้อดูกันนะคะ ว่ารากของเขาเนี่ยจะมีเพลี้ยแป้งหรือเปล่านะ เพราะว่าเอ่อถ้าเกิดว่าเลยสามเดือนไปแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่เขาก็จะมีเพลี้ยแป้งนะคะ มีเริ่มมีเพลี้ยแป้งนะคะ แต่ยังมีไม่เยอะนะ เป็นปกติของแคคตัสนะคะ ถ้าเกิดว่าของไม้ทุกตัวนะคะ ถ้าเกิดว่าเลยสามเดือนไปแล้วเนี่ย โอกาสที่เขาจะเกิดเพลี้ยแป้งก็จะมีนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าเอ่อยากันแมลงที่เราใส่ไปเนี่ย เขาจะมีอายุของเขานะคะ ถ้าเกิดว่าเลยอายุของเขาแล้วเนี่ย โอกาสที่เขาจะมีเพลี้ยแป้งก็จะสูงนะคะ เพราะว่ายาหมดฤทธิ์เนาะ เพราะฉะนั้นใครที่ไม่อยากจะให้แคคตัสของตัวเองมีเพลี้ยแป้งนะคะ ถ้าเกิดว่าสักสามเดือนเนี่ยให้เราเติมยา ยา ยา ยากันแมลงชนิดเม็ดนะคะ ให้เราเติมลงไปใหม่นะคะ จะทำให้เอ่อแคคตัสของเราเนี่ยไม่มีปัญหาในเรื่องของเพลี้ยแป้งเนาะ ยิ่งยิ่งถ้ามีมดนะคะ เพลี้ยแป้งจะเยอะนะคะ ที่สวนมุมเกษตรเป็นโรงเรือนระบบเปิดนะคะ มดเยอะนะคะ แล้วก็ถ้าช่วงไหนที่มุมเกษตรไม่ได้เติมยานะคะ ก็จะมีเพลี้ยแป้งนะคะ แล้วก็ปกติเนี่ยจะฉีดบิวเรียนะคะ แต่ถ้าช่วงไหนไม่ได้ฉีดเนี่ยเขาก็จะมีเพลี้ยแป้งมาเกาะกินรากของแคคตัสอยู่เป็นประจำนะคะอ่ะไม่ถือว่ายังไม่มีเพลี้ยแป้งนะคะ ไม่แน่ใจว่าปลูกเขาไว้กี่เดือนแล้วนะคะ เขาก็สมบูรณ์ดีไม่มีเพลี้ยแป้งเลยนะคะ ถือว่าโอเคเลยนะคะ เพียงแต่ว่าไม่ได้ดูแลไม่ได้ใส่ปุ๋ยเขาแค่นั้นเองนะคะ เขาก็จะโทรมๆนิดนึงนะคะ จริงๆหน่อเล็กๆพวกนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเด็ดไปชำได้แล้วนะสำหรับเดมซีไอนะคะ ก็คือเขาจะติดง่ายนะคะ หน่อเล็กๆเราเอาเด็ดไปชำในระบบปิดนะคะ เพราะว่าระบบเปิดเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะ ดูแลยากเนาะ เพราะว่าหน่อเขาเล็กนะคะ เรารดน้ำเขาก็จะกระเด็น เขาก็จะล้มระเนระนาดนะคะ แล้วก็บางทีเราลืมรดน้ำอะไรเงี้ย เขาก็จะแห้งไปนะคะ เพราะฉะนั้น เพื่อนๆ ถ้าเกิดว่ามีเริ่มมีเพลี้ยแป้งนะคะ ขาวๆ แต่ว่ายังมี ยังเพิ่งจะเริ่มนะคะ เนี่ยหน่อเล็กๆที่เขาหลุดแบบนี้เนี่ย เราสามารถที่จะเอาไปชำได้นะคะ ถ้าชำระบบเปิดเนี่ยโอกาสที่เขาจะรอดก็จะน้อยหน่อย เราต้องคอยรดน้ำอยู่ตลอดนะคะ อ่ะ วันนี้มุมเกษตรจะไม่ตัดแต่งรากเขาดีแล้วกัน ก็แค่ดึงเอารากฝอยเขาออกนะคะ แล้วก็ปลูกเลยนะคะ แต่ว่าเราปลูกเลยเนี่ย เราก็ยังไม่ต้องรดน้ำในกรณีที่เราเด็ดรากเขาทิ้งแบบนี้ หรือว่าตัดแต่งรากนะคะ เรา เรา เราก็วางเขาเอาไว้ก่อนสัก สามวันนะคะ สามถึงห้าวันแล้วเราค่อยรดน้ำเขานะคะ เพราะว่าถ้าเรารดน้ำเขาเลยเนี่ยจะทำให้แผลของเขามี แผลของเขาติดเชื้อได้นะคะ อ่ะ มุมเกษตรก็ปลูกปลูกแคคตัสทั่วๆไปนะคะ ใส่ดิน ใส่ยากันแมลง ใส่ปุ๋ยนะคะ อ่ะ ง่ายๆแค่นี้นะคะ เดมซีไอด่างไม่ใช่ไม่สวยนะ เขาสวยมากนะคะ สำหรับเดม เดมซีไอด่างเนี่ย หรือว่าลูกดกด่างนะคะ สีเขาสวยนะ อ่ะ แค่นี้นะคะ ถ้าใครที่จะใส่หินรวยก็สามารถที่จะใส่ได้ แต่มุมเกษตร ไม่ได้ใส่นะคะ โอเค แค่นี้ง่ายๆนะคะเนาะ อ่ะ โอเค ก็เปลี่ยนกระถางให้เขาเรียบร้อยนะคะ สวยมากนะคะ แล้วก็หน่อที่เขาหลุดมาเดี๋ยวมุมเกษตรจะไปเพาะระบบปิดนะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูหน่อที่มุมเกษตรเด็ดชำเมื่อ รอบที่แล้วนะคะ ให้ดูนะคะ ว่าตอนนี้เขาโตแค่ไหนแล้วนะคะ อ่ะ ก็จะมีเป็นหน่อเล็กๆที่มุมเกษตรชำเอาไว้นะคะ แล้วก็เอ่อเมื่อวานทำกระถางคว่ำนะคะ ก็เลยเอาเขามาแยกเนาะ แล้วเดี๋ยวจะไปดูถุงที่มุมเกษตรได้ชำเอาไว้อีกที่หนึ่งนะคะ อันนี้นะคะ มุมเกษตรก็ชำเอาไว้แล้ว แล้วเดี๋ยวมุมเกษตรจะทำอีกคลิปหนึ่งเกี่ยวกับวิธีการชำเอ่อเดมซีไอง่ายๆนะคะ ให้เพื่อนๆดูในอีกคลิปหนึ่งนะคะเนาะ วันนี้เราก็เจอกันแค่นี้ก่อนนะคะสำหรับการเอ่อเปลี่ยนกระถางเดมซีไอด่างนะคะ เดี๋ยวยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะติดตามคลิปใหม่ๆของมุมเกษตรในโอกาสต่อไปด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามคลิปที่มุมเกษตรจะทำนะคะ เกี่ยวกับวิธีการชำเดมซีไอด่างให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ